ทุกโปรแกรมก่อนที่เราจะเริ่มกดสตาร์ทตุ่มนี้นะครับ มันสามารถ control พวกนี้ได้ หรือถ้าเราใช้ไม่เป็นแม่บ้านใหม่ๆก็ให้กด 2 ปุ่ม แต่ข้อเสียคือเราจะไม่ control ตรงนี้ได้ นะครับ เปิดมาปุ๊บเลือกโปรแกรมที่เราต้องการนะครับ พอปุ่มไฟพวกนี้ขึ้น ให้ดู 2 ตัวก็คือตัวรอบ spin รอบบิด นะครับรอบบิดผ้ากับตัวอุณหภูมิ ถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงการใช้อุณหภูมิก็คือมาที่โค นะครับ ถ้าเสื้อผ้าต้องการถนอมเราลดรอบพวกนี้ได้นะครับ รอบในการบิด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผงซักฟอกนะฮะใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่จะเป็นน้ำหรือเป็นผงให้ตวงนะครับ ถ้าเป็นแบบน้ำมันจะมีฝาถ้าเป็นแบบขวดนะครับ ครั้งแรกให้ลองแค่1ฝาก่อนนะครับ ถ้าฟองมันขาวเต็มหน้ากระจกเราก็ลดลงมาครั้งต่อไปนะครับ ถ้าเป็นแบบผงนะครับ ก็เหมือนกัน มันจะมีช้อนให้ตวงนะครับ ก็ใช้ประมาณ1ช้อนก่อนในครั้งแรก ไม่จำเป็นจะต้องใส่ในกล่องนะครับ แบบผง เพราะว่ามันจะชอบตกค้างมันจะทำให้เลอะ เราใส่ไปในนี้โรยไปก่อน แล้วค่อยเอาผ้าใส่ นะครับ สองต่อจากนั้นผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผืน ห้ามม้วนนะครับ ถ้าเป็นผืนใหญ่แนะนำให้อันนี้สมมุตินิดนึงได้ไหมอันนี้ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
สมมติเป็นผ้าผืนใหญ่ๆแทนที่เราจะม้วนอย่างนี้แล้วเข้าไปนะครับ ให้เราหยิบเฉพาะมุมใดมุมหนึ่งนะครับ วาง แล้วก็เรียงพูดง่ายเหมือนเรียงให้มันอยู่ทั่วๆถังก่อนนะครับ ซักทีละผืนกรณีผ้าห่มผ้านวมให้ซักทีละผืน ถ้าอยากจะซักผ้าปูผ้าอะไรให้แยกรอต่างหากนะครับ ซักทีละผืนซักบ่อยได้ไม่มีปัญหาครับ แต่จะซักโหลด นะครับซักที่มันมากเกินกำลังเนี่ยเวลามันโดนน้ำผ้าเราจับดูว่ามันเบาๆก็จริง ผ้าเวลามันโดนน้ำบางชนิดมันหนักมากนะครับ จะทำให้อุปกรณ์หลายๆอย่างตามไป ส่วนเรื่องฟองนะครับผงซักฟอกที่เราเห็น <coughs> เราจะเห็นว่าชุดนี้มันจะผุ เนื่องจากผงซักฟอก นะครับ เกิดจากผงซักฟอกเป็นหลักนะครับสังเกตง่ายให้ดูเรื่องผงซักฟอกยี่ห้ออะไรก็ได้ไม่จำเป็นแต่ให้ตวงเราจะได้รู้ปริมาณในการใช้แต่ละครั้ง นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ กดเริ่มเลือกโปรแกรมที่ต้องการนะครับ ซักด่วนอย่างเงี้ยเราต้องการเร็วเราก็กด มาที่โคนะครับ ผ้ารู้สึกเป็นผ้าบอบบางหน่อยเราก็ลดลงมาก็ได้ครับ กดไปเรื่อยแตะไปเรื่อยครับ ให้มัน low speed เราลองดูนะครับ เครื่องก็จะทำงานปกติ ถ้าสมมติเอ้ยอยู่ๆลืมจะเอาผ้าใส่ให้กดหยุดก่อนนะครับ ถ้าน้ำยังไม่ลงหรือน้ำลงยังไม่เยอะนะครับ ประตูจะปลดล็อกให้ ถ้าปลดรอให้ตรงนี้ปลดล็อกก่อน เราสามารถเปิด เอาผ้าเพิ่มเข้าไปได้อีกนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ มีเท่านี้นะครับ การดูแลเครื่อง และเครื่องจะอยู่กับเราไปได้อีกนานนะเพราะเครื่องพวกนี้มันจะไม่ค่อยจุกจิก นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้ง่าย โอเคครับมี